ภูมิใจกับในต้นเขาจริง ๆ นะครับเนี่ย
เอาไอ้นมว่ามาแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรของมันวะเนี่ย โอ้โห นี่ไม้ไผ่โอ้โหมันเอามาดัดโค้งไปเฮ้ยดูเหมือนว่าวเว้ยอะไรวะไอ้หนุ่มมันหมายถึงอะไรวะเนี่ย
เป็นฟอร์มของใบไม้แห้งฮะ
เหรอ
มุมเล็กๆในธรรมชาตินะ
อ่ะ
ก็วันนี้รู้สึกดีมากที่อาจารย์พามาทำศิลปะในธรรมชาตินะ
เหรอ
เพราะผมก็ชอบมากอยู่ในเมือง
ชอบ
มาหลายปี รู้สึกว่ามนุษย์เราต้อง กลับมาหาธรรมชาติบ้างถ้าเราห่างเหินไป
เฮ้ย สุดท้ายเราหนีไม่พ้นเว้ยไอ้ห่าเครื่องบินมันผ่านตรงนี้พอดี
ตามมา
<laughs> ช่างมันช่างมัน
ครับ ชื่อของงานก็คือ ดับ3เกิด6ครับ
ดับสามเกิดหกอันไหนดับอันไหนสามวะ
ครับ ฟอร์มใบไม้3ใบ
สามใบ
แล้วก็แบบมี
การเกิด
ชีวิต ครับที่เล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่
อ๋อ
แฝง
อ๋อ
ในธรรมชาติฮะ
อ่า
ธรรมชาติเป็นสิ่งที่งดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มาก
อืม
ฮะแล้วก็แฝงอารมณ์ แฝงความซับซ้อนระดับลึกซึ้งมากฮะ
อืม
มีการเกิดความเจริญงอกงามแล้วก็ ค่อยๆเสื่อมสลายจนถึง ดับไปฮะ
อืม
และสิ่งที่ดับไปก็เหมือนกับเปิดโอกาสให้กับเป็นโอกาสให้สิ่งที่กำลังจะเกิดใหม่ขึ้นมา เจริญงอกงามขึ้นมา แทนที่ ครับ
วันนี้ฟังมันแล้ว ไอ้พวกนี้มันพวกอภิปรัชญาทั้งนั้นเลย แหมท่านผู้ชมครับดูสิครับว่า เขาเดินทางมาที่นี่โดยไม่มีอะไรแล้วเขาหยิบฉวยตรงนู้นตรงนี้แล้วมาทำ อันนี้ผมพอใจมากนะครับวันนี้ผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ความเฉลียวฉลาดของเขาเอ้าแจ๋ว
ก็ค่อนข้างจะพอใจมากกว่าครั้งก่อนรู้สึกว่าจัดการบริหารเวลาได้ลงตัวมากกว่าครับอาจารย์ก็ไม่คอมเมนต์อะไรมากครับ แกก็บอกว่าโอเคปกติก็ทำงาน paint ธรรมดาแต่วันนี้แปลกออกมาได้ทำ mixed media <laughs> ลองดูครับก็สนุกดีครับ
เอาไอ้เน่ลูกว่าไปโอ้ยสวยดิว่า อะไรวะเนี่ย โอ้โหเม็ดทรายเม็ดดิน โอ้สีสวยสีสวยเอาเป็นไงเป็นไงความหมาย
ก็ภาพนี้นะคะชื่อภาพว่า
อืม
จุดจบและจุดเริ่มต้นค่ะ
โอ้
ก็คือ ตั้งแต่หนูมาที่เนี่ยหนูก็เห็นว่าที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากค่ะ แล้วหนูก็ไม่คิดว่าสิ่งที่มันต้นไม้อะไรเงี้ยที่มันอุดมสมบูรณ์ได้เนี่ยมันก็เกิดจากผืนแผ่นดินค่ะ
อืม อืม อืม
หนูได้แรงบันดาลใจนะคะมาจาก ชั้นของผืนดินนะคะเอามา
อ่า อ่า
ใช้ในการจัดองค์ประกอบ
อ่า
แล้วก็ ที่หนูเลือกใช้คุมโทนสีคุมโทนเนี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบไม่เปลี่ยนแปลงอะค่ะ เป็นสีน้ำตาลนี้ตลอด ถ้าเกิดเหมือนแบบเป็นใบไม้สีเขียวอะไรเงี้ย พอเวลาผ่านไปมันก็จะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล หนูก็เลยเลือกใช้ วัสดุที่มันคงสภาพอยู่แล้วอะนำมา
อ๋อเป็นธรรมชาติของมัน
ค่ะนำมา สร้างผลงานค่ะ
แต่สีหนูสวยมากนะ
ขอบคุณ
เนี่ย โอ้โหอาจารย์ชอบมากเลยไอ้ตรง texture ข้างหลังที่มันไหลลงมาเนี่ยโอ้มันสวยมากแล้วไอ้เนี่ยความเพียรของหนูที่เอาไอ้หินมาวางเรียงเนี่ยแหมมันได้น้ำหนักนะหลีตาดูโอ้โหเหมือน reflection โอ้สวยเหลือเกิน อ่ะไอ้นี่ก็มันชั่วชั่วชั่วโอ้โหของหนูนี่แม่ มันได้อารมณ์ว่ะเอ้า แจ๋วเน่
อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ชอบ <laughs> อาจารย์บอกอาจารย์ชอบสีอย่างนี้ ชอบ พวกทรายเม็ดทรายที่หนูเอามาเรียงอะค่ะ แล้วก็ชอบ texture ที่มัน แบบไหลลงมา ก็คิดว่าทำได้ดีที่สุดของวันนี้แล้วค่ะทำได้เต็มที่ เต็มความสามารถของตัวเองแล้ว
อะไรของมันวะเนี่ยขยะขยะเพียบแล้วว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ครับชื่องาน
ไอ้เป็ดมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ผมก็คือจุดนัดพบของมนุษย์และธรรมชาติครับ
โอ้โหชื่อเหลือรับประทานจริง
ครับผมก็ผมมาที่นี่ผมก็รู้สึกสดชื่นครับ
ๆเนี่ย
ในเมื่อเราไปในสถานที่ธรรมชาติที่ไหนก็ตามนะครับถ้าเราเห็นว่ามันสวยงาม เราก็จะสบายใจสดชื่นครับแต่ผมมาที่นี่บางทีผมไปเห็นขยะ แม้แต่เล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้ผมสะกิดใจว่ามันไม่ควรจะเป็นแบบนี้แล้วที่งานที่ผมสื่อออกมาก็คือ สิ่งที่มนุษย์สร้างไว้เป็นของจากน้ำมือมนุษย์ ทิ้งไว้กับธรรมชาติ แล้วธรรมชาตินั้นก็น่าสงสารครับ ก็มีการต่อสู้กับสิ่งของเหล่านี้ครับ
คิดดีไว้ ไอ้เป็ด สิ่งที่คิดเนี่ยดีอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าการไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเนี่ยไอ้เป็ดเนี่ยมันเป็นตัวแทนของเราเป็นตัวแทนของพวกเราว่าเราไปเที่ยวท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆเนี่ยเราอย่าไปทิ้งขยะ เห็นไหมครับมันมุมมองของมันคือมุมมองเกี่ยวกับขยะพลาสติกเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ย่อยสลายยาก อันนี้เป็นความคิดเห็นไหมครับศิลปะนั้นมันอยู่ที่ความคิดแต่ทีนี้มาสู่กระบวนการสร้างงานศิลปะ ไอ้เป็ดมันคิดมากเกินไป งานมันถึง ไม่ลงตัว งานไอ้เป็ด ไม่ลงตัวเลยคือมันเป็นคนมีฝีมือเขียนรูปเก่งใช้สีเก่งใช้อะไรมันก็พยายามไปหาดินมาทำสีเป็นต้นไม้อยู่ข้างหลังซึ่งหนึ่งมันไม่เข้ากันกับไอ้ดินของมันเลยและไอ้ขยะที่มันมายัดเนี่ยมันไม่ได้จัดองค์ประกอบหมายความไม่ได้วางไม่ได้คิด มันตรงเกินไป สิ่งที่ไอ้เป็ดจำไว้ไอ้เป็ด หนูลูกเวลาหนูคิดอะไรเนี่ยอย่าไปตรงประเด็นเกินไปพอมันตรงประเด็นเกินไปมันก็ มันเลยขาดคุณค่าทางสุนทรียภาพหนึ่งคือความไม่ประสานกลมกลืนกันระหว่างสิ่งที่เราเขียนกับสิ่งที่เรามาปะหมายความพื้นผิวมันไม่เข้ากันมันเข้ากันไม่ได้แล้วไอ้ที่ลาดลงไปสีดำเนี่ยแหมมันก็ลาดแบบ แหมเล่นเป็นแถวมากเกินไปคือหมายความมันไม่มีชั้นเชิงเข้าใจป่ะไอ้เป็ด วันนี้ไอ้เป็ดโดนด่าซะแล้วฮะ
คิดไม่ออกครับเรื่องจากความสามารถเฉพาะตัวทางนี้มีน้อยครับ ยากครับสำหรับผมมันยากผมไม่ถนัดเรื่องการใช้วัสดุ ตามที่กำหนดให้อยู่แล้ว
ที่ผ่านมาทุกคนได้รับคำชม มีแต่เป็ดคนเดียวเท่านั้นที่พลาดไป 5 คนที่เหลือจะเป็นยังไงกันบ้าง ต้องติดตามและเอาใจช่วยพวกเขานะครับ
โอ้โห painter ไว้ painter โอ้โหไอ้นี่วาดเลยวะเนี่ยมันเอาอะไรวาดวะเนี่ยสีก็ไม่ให้มันมา แล้วมันเอาอะไรวะเนี่ยอันนี้ทำยังไงเนี่ย
ใช้สีของดินครับ
เปล่าแล้วเอาอะไรเป็นแผนภูกันอ่ะ
มือครับ
อ๋อใช้มือเลยเหรอปั๊บปั๊บปั๊บเลยเหรอ
ใช้มือวาดทั้งหมดเลยครับ
มือทั้งหมดเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหเก่งเว้ย
งานนี้ครับผมให้ชื่องานว่าสีสันแห่งธรรมชาติครับ
เออ
คือผมเป็นคนที่ชอบวิวสูงๆวิวไกลๆผมเลยชอบบรรยากาศบนดอยเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วผมเป็นคนที่พอมาธรรมชาติผมชอบเพ้นสีน้ำ
นี่
เพราะว่าแล้วผมมาเจอโจทย์นี้ปุ๊บผมก็
เอาเลยเอาดินเอาเดินมาเลย
สีของธรรมชาติเราก็ต้องใช้สีจากธรรมชาติ
ผสมน้ำ
ผสมน้ำ
เลือกสีมาเลยเอาดินเอาเดินเอาหินเอาอะไรมา แยกออกมาเป็นสีสีเลย
ผสมน้ำครับแล้วก็เค้นสีมันออกมาแล้วก็ทำเป็นภาพ ข้างล่างเป็นวิวไกลๆออกไปให้ความรู้สึกของความเป็นธรรมชาติที่บางครั้งมันอาจจะดูไม่เป็นระเบียบแต่มันลงตัว ในรูปแบบของธรรมชาติ
ความพอเพียง
ก็ ความพอเพียงของมัน
เสียงที่เรามีแล้วก็ทำได้ขนาดนี้ ดีแล้ว ทำได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วเอาเป็น painter ก็แก้ปัญหาในการไม่มีสีก็หาเอาตามนี้มาทำสีแล้ววาดสีน้ำ ก็ธรรมดานะครับก็ถือว่าเป็นรูปวาดที่ ง่ายๆตรงไปตรงมานะครับถือเป็นรูปวาดแต่วาดด้วยสีที่เป็นดินสีที่เขาปรุงขึ้นมาเองนะครับก็เป็นภาพที่น่าสนใจภาพหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นไอเดียที่แปลกออกไป
ที่อาจารย์พูดมาผมก็รู้ว่ามันไม่ได้ค่อยถูกใจอาจารย์เท่าไหร่เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ต้องการก็คือ subject ของวัสดุ แต่ผมมีความรู้สึกผมอดใจไม่ไหว <laughs> อดใจไม่ไหวจริงๆที่อยากจะเพ้นเวลา มาเจอกับธรรมชาติ มาเจอกับสิ่งที่ชอบ เขาบอกให้ใช้สิ่งห้ามใช้สี ห้ามใช้วัสดุแบบว่าที่เราเคยทำห้ามใช้การลงสีการลงอะไร แต่ผมก็ใช้สี แต่ก็เป็นสีจากธรรมชาติเหมือนกัน ผมก็ หาช่องทางที่จะแทรกมุดเข้าไปให้ได้ <laughs> ดื้อรั้นมันกันเลย
อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจอาจารย์สักเท่าไหร่ เราไปดูคนต่อไปเลยดีกว่าครับ
โอ้โห อะไรของมันวะมีหอยด้วยวัดทะเลแล้วโอ้โหมันไปเก็บหอยมาจากไหนวะ เอา เป็นยังไงมิ้น โอ้โห
ชื่อภาพความเป็นไปของธรรมชาติและสิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติค่ะ
เออเว้ย เขาข่าว
ก็เกิดจากความที่ มันจะมีทั้ง สิ่งที่สลายไปแล้วกับกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่เหมือนกับธรรมชาติต้องประกอบไปด้วยดิน แสงอากาศ ลมที่มันพัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันทำให้เกิดธรรมชาติต่อไปที่อื่นได้อีก
ดีใจ ดีใจที่เห็นลม ดีใจที่พูดถึงลมพูดถึงอากาศจริงๆรูปเขียนรูปนี้นะไม่ใช่รูปเขียนรูปปะติดอันนี้เนี่ยมันมีอากาศ สีขาวมันให้ช่องว่างมันมีอากาศมันมีลมพัด มันมีสิ่งที่ไอ้มิ้นพูด แม่ไม่ผิดหวังจริงๆว่าไอ้มิ้น เอ๊ะจะพูดอะไรมันเนี่ย แม่ท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร มันเก่งจริงครับ ต้องยอมรับว่า สีก็สวย องค์ประกอบก็ดี ผิว texture ที่มันเอานำมาจัดวางปูปะก็ดีแล้วมีความหมาย อันนี้แหละครับที่เราจะเห็นว่างานศิลปะนั้นมันมาจากความรู้สึก จากความรู้สึกนั้นมันได้มาแปลง ทำให้มันเกิดความงาม เห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ แม่ท่านผู้ชมต้องติดตาม เอาวันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่ามินไว้มันดีว่ะมันสวยว่ะ
เป็นคนไม่ชอบทำงานคอลาดปะติดแล้วก็กลัวแบบหลีกเลี่ยงมาตลอดแต่ก็เจอจนได้จังๆ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำก็เลยต้องพยายามทำรู้สึกประหลาดใจกับผลงานที่ออกมาเพราะว่าตอนทำเราคาดเดาไม่ได้เลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็สำเร็จไหมหรือไม่สำเร็จอะไรเงี้ย คือกังวลตลอดแล้วก็เครียด แต่พองานเสร็จออกมาโดนชมก็ดีใจแล้วก็ เห็นผลสำเร็จโดยรวมก็โอเคนะอะไรเงี้ย ภูมิใจอยู่เหมือนกัน
ตอนแรกนึกว่าจะพลาดท่า แต่ผลงานกลับออกมาสวยงาม น่าประทับใจครับ